โอ้ยเดนางเดนางขอหอมแก้มสาวสองแรงสองสิพ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มสาวสองแรงสองสิพ่อได้อยู่บ่สาวได้น้อปากว่าได้สิขอน้องแต่งงานบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวขอสาวสองแรงสองนั่นไม่ขอหอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นบังเอิญไปพอสายตาจ้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดแก้มคือขาวคือนวลปากแนมเด้น้องใจใส่ห้องยักเป็นผัวกอดไก่ใจใส่ห้องยักเป็นผัวกอดไก่ท่านบุญหลายได้เป็นผู้หลอก ผู้หลอกสิห้องแก้มสุคืนตื่นแต่เช้าอายสิลุกมาหอมมาแต่งานยามไรอายสิหอมนางเจ้าบ่แม่นหมอเดาเด้อลาบ่แม่นหมอเดาเด้อลาเบิ่งออกอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำเด็กเมียงามต้องหาเงินเก่งเด็กเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะแบนสิหอมเอาหอมเอางานหนักอายสิสู้บ่เศร้า
เดี๋ยวนะครับเจ้วันนี้มี
อ่า
อันนี้ก็เป็นที่นิยมนะเจ้คือเขาเรียกอะไรนะตัวนี้
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นุชก็จะมี longboard ด้วยนะคะเขาเรียก longboard ค่ะ
อืมเขา อ๋อเขาเรียก longboard นะครับ
ใช่ค่ะ มันก็คือเหมือนสเก็ตบอร์ดนี่แหละ แต่มันยาวหน่อยเขาก็เลยเรียกว่า longboard นะคะ
อ๋อ สเก็ตบอร์ดมันก็จะสั้นๆนิดนึงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะสเก็ต
อ๋ออันนี้คือคำว่าสเก็ตบอร์ดนะครับคือ
บอร์ดก็จะมีตัวนี้ค่ะ สเก็ตบอร์ดนะของเราก็จะมีเป็นเกรดนะคะ truck เนี่ย มันก็จะมีเป็น truck
อืม
อย่างดีล้ออย่างดี ลูกปืนอย่างดี
อ๋อก็คือความ
มียี่ห้อนะคะ ไม่ใช่ no name
คือแบบว่ามันอยู่กับการลื่นดีไม่ลื่นดีนะ
ใช่ค่ะลูกปืนลื่นดีไหมหมุนดีไหมอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่ถ้าของที่แบบว่า
ต้องบอกว่าอย่างนั้น อ๋อครับผม
no name ราคาถูกหน่อยถูกมากๆเลยเนี่ยลูกปืนแบบเผลอเขาไม่ได้ใส่มาด้วยค่ะก็แค่เป็นล้อธรรมดา
อืม <laughs> มันก็จะฝืดหน่อย ก็คือแค่ลื่น
กับแกนแค่นั้นเองใช่ค่ะ
อ๋อนี่นะครับนี่นะครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คืออย่างดีเลยนะคะ
นี่นะครับอย่างดีมียี่ห้อนะครับ
หรือแม้แต่ surf นี่เราก็มีค่ะ แต่ surf นี่ก็คือเหมือนกับว่าลูกค้า
อืม
แบบว่าจับจองไว้ก่อนที่ของจะถึงมือเราด้วยซ้ำอะค่ะ
อ๋อครับผม อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะเจ๊
longboard ค่ะ
longboard นะครับ longboard นะครับก็เป็นความรู้ใหม่นะผมยังไม่ค่อยมีความรู้นะ
longboard ค่ะ พวกนี้ก็ longboard ที่น้องเขากำลังนิยมกันตอนนี้ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะแม้แต่อย่างดีเราก็มีนะคะ
อันนี้
ดีกว่านี้ก็มีนะคะ
อ๋อครับผมอันนี้ประมาณเท่าไหร่เจ๊ตัวนี้
longboard นี่ก็คือราคาอยู่ 2,500 นะคะเริ่มต้นอยู่
ครับผม
2,000 กว่าบาทไปยัน
อืมอันนี้
3,000 กว่าบาทก็มีค่ะ 4,000 ก็มีค่ะ
ครับผมอ๋อครับอันด้านในนะครับผม
อันนั้นนั่นน่ะตัวนั้นน่ะเขาขายกัน 5-6,000 นะคะแต่เราขายไม่ถึงค่ะ
อืม อืมก็คือมีแทบทุก
เนี่ยค่ะ หยิบให้ดูค่ะตรงนี้สวยมากเลยนะคะ
คือตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสนิยมเกี่ยวกับอันเนี้ยหน้า longboard นี่เยอะนะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็น longboard อย่างดีนะอันนี้ต้องบอกว่าอย่างดี
คือวัยรุ่นวัยรุ่นจะใช้กันเยอะ อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับการทรงตัวไหมเจ๊
ใช่ค่ะ longboard นี่ก็คือถามว่าถ้าเราเล่นพวกนี้ได้เรา surf นี่ก็ง่ายไปเลยค่ะ
อืม <laughs> ก็จะอีกขั้นหนึ่งเนาะโอ้อย่างนี้ล้อแบบอย่างดีเลยนะเจ๊นะ
ใช่ค่ะ surf ใช่ค่ะ อันนี้อย่างดีมากๆเห็นไหมคะหมุนติ้วเลย
คือแบบ งานเนียนมากเลยงานเนียนนะครับ
งานดีมากเลยค่ะตรงนี้ อันนี้เราต้องเอามาประกอบเองนะคะ
ครับผม
เห็นไหมคะอย่างดีเลยค่ะ
อืมอันนี้ก็คือ
อันนี้เกรดเอเลยค่ะ อันนี้เป็นงานเหมือนส่งออกยุโรปเลยประมาณนั้นเลยนะคะ
อ๋อครับผมครับ
ค่ะแต่เราขายไม่แพงค่ะ
อยู่แบบอย่างดีนะครับก็คือพูดง่ายๆมีทั้งล้อเขาเรียกอะไรนะสเก็ตบอร์ดแล้วก็ลอง
skateboard longboard หรือแต่แม้แต่เซิร์ฟสเก็ตเราก็มีค่ะ
อ๋อครับผมครับ
เซิร์ฟสเก็ตก็เดี๋ยวอีก ไม่กี่วันก็จะเข้าเพิ่มมาค่ะ
ครับผมยังไงเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับเจ้
ได้ขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ไลน์เนาะไลน์
ได้ได้ได้เดี๋ยว
ID ลูกค้าถามเยอะมาก
<laughs> แค่เบอร์โทรนี้ก็รับเบอร์ไม่ไหวแล้วนะเจ้นะ
ไม่หวั่นไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> โอเคครับเจ้ขอบคุณนะครับวันนี้พอดีมามืดหน่อยอาจจะ อธิบายอะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับต้องขอบคุณนะครับเจ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ